วันศุกร์ที่ 3 ธันวาคม 2564 กองสวัสดิการแรงงาน โดยกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ร่วมกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนนทบุรี เข้าติดตามประเมินผล การใช้เงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ของสหกรณ์ออมทรัพย์ข้าวหงทองจำกัด ซึ่งเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ที่จัดตั้งขึ้นภายในบริษัท บางซื่อโรงสีไฟเจียเม้งจำกัด ประกอบกิจการประเภทผลิตและจำหน่ายข้าวสารบรรจุถุง ตั้งอยู่จังหวัดนนทบุรี ซึ่งได้กู้เงินจากกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน โครงการเงินกู้เพื่อบรรเทาผลกระทบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จำนวน 10 ล้านบาท จากการเข้าติดตามประเมินผลการใช้เงินกู้พบว่า สหกรณ์ได้นำเงินที่ได้รับจากกองทุน ไปใช้ตรงตามวัตถุประสงค์ คือ เพื่อนำไปปลดเปลื้องหนี้สินที่มีอัตราดอกเบี้ยสูง เสริมสภาพคล่องในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และนำไปพัฒนารายได้ คาดว่าจะมีผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ได้รับประโยชน์จากเงินกู้ดังกล่าวจำนวน 522 ราย
เราพบว่าพนักงานของเราเนี่ยมีหนี้สินนอกระบบเนี่ย เยอะมากนะครับแล้วก็เป็นหนี้ที่ใช้กันไม่รู้จักจบดอกเบี้ยก็ในอัตราที่ เป็นที่ทราบกันนะครับนอกระบบก็10%ต่อเดือนก็สร้างความเดือดร้อนให้กับพนักงานเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็สร้างปัญหาให้กับสถานประกอบการคือโรงสีเนี่ยอย่างมากเลยเพราะว่าพนักงานทั้งหนีหนี้แล้วก็ออกลาออกนะครับไม่มีกระจิตกระใจจะทำงานนะครับก็มีปัญหาวุ่นวายกันยืมเงินยืมทองกันทวงหนี้ทวงสินกันเล่นการพนันเราทราบดีว่าสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยเป็นระบบที่สามารถช่วยเหลือ กันเองภายในหมู่สมาชิกได้นะครับเราก็เลยมาเริ่มก่อตั้ง สหกรณ์ ออมทรัพย์ที่นี่ขึ้นนะครับจากนั้นเราก็เริ่มสอนให้สมาชิกรู้จัก เริ่มจากการเก็บออมด้วยค่าหุ้นนะครับแล้วก็พอสมาชิกรู้จักสหกรณ์ดีแล้วเนี่ยเราก็เริ่มปล่อยเงินกู้ให้สมาชิกเนี่ยไป ชำระหนี้นอกระบบอะไรต่างๆนะครับกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะครับเขาก็มีข่าวประชาสัมพันธ์มีหนังสือแจ้งมาว่ามีกองทุนผู้ใช้แรงงานให้สถานประกอบการที่มีสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยสามารถกู้ได้ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำมากๆนะครับ ทางสหกรณ์ก็เห็นว่าอันนี้เป็นประโยชน์กับสมาชิกอย่างมากนะครับก็ ไปกู้จากกองทุนนี้มานะครับแล้วก็มาให้สมาชิกได้กู้ต่อในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลงด้วยต้องถือว่ากองทุนอันนี้นะครับได้ให้ความช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานจริงๆนะครับได้ถึงตรงกับผู้ใช้แรงงานแล้วก็ดอกเบี้ยก็ต่ำด้วยนอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังอยากจะเชิญชวน สหกรณ์ออมทรัพย์อื่นๆนะครับที่อยู่ในสถานประกอบการ ก็ ถ้าทราบข่าวนะครับ ก็รีบติดต่อที่กองทุนผู้ใช้แรงงานนะฮะหรือที่กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน ผมว่าทางกรมเนี่ยเขายินดีที่จะให้บริการตรงนี้กับผู้ใช้แรงงานอย่างทั่วหน้านะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับได้ประโยชน์จริงๆ ได้ประโยชน์มากๆนะครับ
พี่เป็นสมาชิกสหกรณ์มาแล้ว 13 ปีค่ะ
หนูเป็นสมาชิกสหกรณ์มาแล้ว 7 ปีค่ะ เพื่อที่จะได้มีเงินเก็บในอนาคตนะคะ แล้วก็สามารถกู้ยืมได้ตอนที่ช่วงเราจำเป็น มีเหตุต้องใช้ค่ะ
เพื่อที่จะได้มีเงินเก็บค่ะ แล้วก็เวลาพี่เดือดร้อนก็จะได้สามารถกู้ได้มาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้ค่ะสำหรับพี่ก็เอามาปิดบัตรเครดิต แล้วก็เอามาไว้ใช้จ่ายในครัวเรือนนะคะ
สำหรับหนูก็กู้มาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ
อัตราดอกเบี้ยต่ำดีกว่าไปกู้ข้างนอกอะค่ะ เพราะว่าไอ้ดอกเบี้ยมันตายตัวลดหนี้ลดต้นลดดอก
แล้วก็ยังเป็นเงินเก็บให้เราใช้จ่ายในอนาคตได้ด้วยนะคะ
เป็นสมาชิกสหกรณ์มาแล้ว 12 ปีค่ะ คิดว่าถ้าเราเดือดร้อน เราสามารถกู้ได้ เราไม่ต้องไปเสียเงินข้างนอกที่แบบดอกแพงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะมีเงินเก็บในอนาคต เราเกษียณไปเราจะได้มีเงินเก็บในอนาคต ออกไปเราก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนลูกหลานที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถาม การใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่ กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน